ขอเชิญร่วมบุญใหญ่ เททองหล่อพระพุทธมหาจักรพรรดิปางนาคปรก และร่วมงานมุทิตาจิต พระอาจารย์ไชยา สิริธัมโม ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษก เนื่องในโอกาสครบรอบอายุวัฒนมงคล หกสิบเอ็ด ปี ซึ่งจะจัดขึ้นในวันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ บ้านลานเสียงธรรม ลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด ซอยนาคนิวาส สี่สิบ โดยมีหลวงปู่ศิลา สิริจันโท เมตตามาเป็นประธานเททองหล่อพระ กิจกรรมสำคัญภายในงาน พิธีมุทิตาจิต มีพระเถระจำนวน สิบเก้า รูป ร่วมเจริญพุทธมนต์ พิธีหล่อพระ หล่อพระพุทธมหาจักรพรรดิปางนาคปรก หน้าตัก สามสิบเก้า นิ้ว เพื่อประดิษฐานกลางสระน้ำ วิหารคด
บ้านลานเสียงธรรม
ประธานในพิธีได้รับเมตตาจากหลวงปู่ศิลา สิริจันโท เป็นประธานเททองหล่อพระ ท่านที่ประสงค์ร่วมบุญเขียนชื่อลงแผ่นทอง หรือก้อนทองเหลือง สามารถร่วมบูชาได้ดังนี้ หนึ่ง แผ่นทองเล็ก เก้าสิบเก้า บาท สอง แผ่นทองใหญ่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท สาม ก้อนทองเหลืองเล็ก สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท สี่ ก้อนทองเหลือง เจ็ด กิโลกรัม สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ขออำนวยอวยพร พระพุทธเจ้าพระธรรมคำสอน พระสงฆ์สาวกได้ปกป้องคุ้มครอง พระพุทธมหาจักรพรรดินาคปก ได้ปกป้องได้คุ้มครองญาติโยมทุกท่าน ขอให้มีความสุข มีความเจริญตลอดกาลและนานเทอญ